หนึ่งข้อผิดพลาดที่ทำให้สามีเบื่อนั่นก็คือการที่วันนี้ค่ะ ผู้หญิงหลังจากที่แต่งงานไปแล้วชอบทำตัวเหมือนแม่หรือก็เหมือนพี่สาวนะ คุณลืมไปแล้วว่าตัวคุณอะค่ะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ คุณเป็นภรรยาที่ดีของเขา คุณเป็นแฟนที่ดีของเขา แต่ทุกครั้งการกระทำของคุณแสดงความเป็นเจ้าของโดยที่ว่าเหมือนฉันเกิดเขามานะคะ อันนี้คือข้อผิดพลาดหลายๆคนนะคะ ชอบจ้ำชี้ช่ำชัยเนาะผู้ชายนะคะ ว่าเธอไปไหนทำไมกลับมาช้าทำไมไม่ทำอย่างนี้ชอบออกคำสั่งสามี นี่คือข้อผิดพลาดนะคะ ซึ่งสามีแต่งงานกับเรานะ หรือเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับเราแม้กระทั่งเป็นแฟนกันก็เหอะเขาอยากได้แฟนและเขาก็อยากได้เมียนะคะเนาะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะคะ ไม่งั้นผู้ชายจะรู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะทุกคนนะคะ ทุกคนบนโลกใบนี้ ต้องการความรู้สึกที่เป็นอิสระและอิสรภาพ และก็ความสบายใจ วันนี้ค่ะ จงตั้งใจที่จะให้ความรู้สึก ที่เป็นอิสระแก่เขาและเป็นความสบายใจให้กับเขาแน่นอนเขาจะยิ่งหลงรักคุณขึ้นเรื่อยๆนะ LadyJu ก็อวยพรนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะจงมีความรักที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนคนที่กำลังตามหารักแท้นะคะ ก็ขอให้คุณดึงดูดรักที่ดีและก็ดึงดูดรักที่ใช่นะคะ